เห็นแต่ว่าหนูไม่ได้คุยกับพี่ดิวส่วนตัว เลยแต่ว่าก็คือได้ยินแบบคนพูดถึงอ่านในข่าวเฉยๆเลยค่ะไม่ได้เจอนานมากตั้งแต่ตอนแต่งงานนู่นเลยที่เจอล่าสุดเลยตกใจก็คือเห็นค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้อ่านละเอียดขนาดนั้นนะเป็นกำลังใจให้ แต่ว่าไม่ได้เจอเลยไม่ได้คุยคงไม่ได้ทักอะไรไปตัวหนูว่าไม่ได้เจอเรื่องนี้กับตัวหรือไม่ได้อะไรเราก็เลยไม่รู้เรื่องหนูว่าเห็นพี่ดิวตามข่าวตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าหนูไม่ได้สนิทกับพี่เขาไม่ได้ไป hang out อะไรเราก็เลยจะไม่รู้ชีวิตส่วนตัวเขาเลย อะไรเหรอตื่นเต้นจังเลย
เฮ้ย เรามีอะไรหรือเปล่าล่ะเรามีอะไรให้สารภาพก่อนจะได้
มีอะไร
ให้สารภาพก่อนหนึ่ง
ให้พูดก่อนให้พูดก่อน
อยากรู้เหมือนกันว่าอะไร
เริ่มเลยหลายคนจับจิ้นกับหลานพี่น็อต
โอ้
กับไปออกกำลังกายตอนเช้า
โอ้ อ๋อก็คือไปยิมเป็นคนที่เจอบ่อยมากค่ะเพราะว่าไปยิมแล้วก็คือไปเวลาเดียวกันเจอที่ละ2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นเพื่อนกัน
ยังไม่ได้ถามว่าเป็นเพื่อนกันเลย
ตัดก่อนเป็นเพื่อนกัน
ถ้าแต่เขารู้สึกว่าไปยิมกันตอนเช้าแบบว่าเช้ามาก7 โมง 8 โมง
อุ้ยไม่10 โมง 11 โมงนู่นเลยค่ะใช่แต่ก็คือเจอบ่อยมากเป็นเพื่อนกันมาเป็นปีแล้ว
เป็นไงรู้สึกไงหลายคนจับจิ้นกันว่านี่แหละ
พอมีเรื่องปุ๊บหนูก็ส่งไปให้แล้วบอกว่าเพื่อน เกิดอะไรขึ้นเนาะไม่มีอะไรหรอกเนาะไม่มีอะไรใช่
แสดงว่าส่งไป
คุยกันส่งให้ดูเลย
ส่ง เขาว่ายังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้าง
ส่ง เขาก็หัวเราะแล้วก็ไม่มีอะไร
แสดงว่าเราก็
<laughs> เป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะเพื่อนกันจริงๆ
ปันรู้สึกไงว่าเคมีมันได้หลายคนบอกว่ามันดูแบบ
อันนั้นพี่เห็นในวิดีโอกับพี่ต้องดูพวกหนูชีวิตจริง
ทำไมอ่ะ
หรอ
ก็คือเป็นเพื่อนแบบก็คือเป็นเพื่อนกันแบบ
แก๊งเรา4คน 5 คนมันเป็นยังไง
yo bro เลยอ่ะ
ลุยลุยอ่า
ใช่เป็นเพื่อนกันจริงๆ
แล้วตอนที่มันเป็นข่าวแล้วส่งไปให้เขาดูโพสเขาว่ายังไงบ้าง
ก็หัวเราะมาแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก
มันเก่งมากครั้งต่อไปที่ต้องไปเจอกัน10 โมง 11 โมงต้องปั่นจักรยานด้วยกันอีก
ไม่เก่งเลยค่ะก็เจอวันต่อไปก็เจอแล้วก็เหมือนเดิม
ก็ปกติ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีสเปซแบบว่าพอเป็นข่าวแล้วอุ๊ย
เราจะถามว่ารุนขึ้นไหมหรอ
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
หรือว่าเราไม่โสดแล้ว
อุ้ย อันนี้แรง
ไม่อันนี้แรงมาก
โสดค่ะโสด
แต่ปันปันอะช็อตพี่มากกว่า
เฮ้ย
พี่ก็ถามเป็น pattern แต่ดูปันปันช็อตพี่กลับมาพี่ มันคือ
โสดค่ะโสดยังไม่ได้มีใครค่ะใช่อยู่อย่างนี้เรื่อยๆ
เรื่องจริงหรือข่าวลือ
แสดงว่าวาเลนไทน์นี้ก็ไม่ได้มี
ยังไม่ได้มี plan อะไรแต่ว่าก็อาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใดๆหรือว่าเดี๋ยวหนูโพสรูปดอกไม้ลงก็
เออก็อีกเรื่องเนาะ
อันนี้แจ้งให้ทราบกันเหรอ
เดี๋ยวว่ากัน ก็เดี๋ยวว่ากันเป็นเรื่องของครั้งต่อไป
วันวาเลนไทน์ไม่มีหรือว่าไม่ว่าง
วันต่อไปทำงาน วันเลนไทน์ก็ทำงานก็จะไม่ออกไปไหนดึก
มันอยู่ในโซเชียลนะ
ก็หนูบอกแล้วไงคะถ้าหนูลงรูปดอกไม้ก็
ถ้ามีคนคุยไหมครับพี่ปัน
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
คนที่จะส่งดอกไม้ก็คือคนที่เราคุย
มั้งค่ะมั้ง ถ้ารู้ตัวก็ต้องส่ง
ไม่งั้นพี่ถามแล้วประโยคยอดฮิตวาเลนไทน์นี้ปันปันเหงาไหม
ไม่เหงาค่ะไม่เหงาเพื่อนเราเยอะ
เอ้ย อ่า
ถึงเราจะไม่มีใครเราก็มีเพื่อน
นี่เป็นเพื่อนเนาะ
พ่อแม่ก็อยู่
เพื่อนเพื่อนให้ดอกไม้เราได้ไหมครับพี่ปัน
ว่า ได้ค่ะไม่ติดเลย ส่งมาได้เลยค่ะทักมาได้เลยเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้
<laughs>
โอ้ยนี่
ไม่
แต่ละคน
วันนี้เป็นเพื่อนพรุ่งนี้เป็นอะไรดีกว่า
ชงมาก เพื่อนเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนใหญ่เพื่อนเราในวงการอยู่นอกวงการนะครับ
นอกค่ะนอก
นอก
ถามแบบ pattern มีคนเข้ามาจีบเยอะไหมอ่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
อ่ะ
น้อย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 แทบไม่มีเลย
ทำไมอ่ะ
เขาจะกลัวมั้ง
เพราะ
อืม
หน้าเราดุ
ว่านานๆทีไม่ นานๆทีเราจะโสดไงเพราะเราคบมาค่อนข้างนานอันเนี้ยนานๆที
นี่ก็โสดมานานอยู่นะคะ นานแล้วนะคะ
เออ
จะปีนึงแล้วนะคะ
เออ
เหงาไหมครับ
ก็มันก็มีช่วงแบบเหงาเหงายมยมบ้างแต่ว่าเราโชคดีเราเพื่อนเยอะ เราก็คือแบบไปนู่นไปนี่ก็คือทำให้ตัวเองแบบ
อืม
activity เยอะก็จะไม่เหงามาก
แสดงว่ากิจกรรมส่วนใหญ่จะอยู่กับเพื่อนเลย
ใช่ค่ะค่อนข้างเป็นคนกิจกรรมเยอะแน่นอยู่
อืมคืออีกทีวาเลนไทน์นี้เราเหงาไหมคะ
ไม่เหงาบอกแล้วไม่เหงา
แต่ถ้ามีดอกไม้
ไม่ติดก็จะลงโซเชียลให้ทุกคนเห็นค่ะถ้ามี
ต้องระบุไหมว่าชอบดอกไม้อะไรคนทางบ้านที่ดูหรือคนที่ชื่นชอบเราก็จะได้ส่งไปถูก
อะไรก็ได้ส่งมาเถอะค่ะ ไม่ติดเลยค่ะไม่เลือกเยอะเราง่าย
แสดงว่ามันต้องแบบเป็นคนที่สนิทแล้วก็สำคัญมากเขาถึง คนที่ส่งดอกไม้เหรอ
ต้องรู้ที่อยู่เนาะ
ๆทักมาได้เดี๋ยวส่งที่อยู่ให้ค่ะไม่ยากไม่ยากไม่ยากเลยค่ะ
เออ ทักไม่ได้หรอกทักไม่ได้
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว
ตัว
ระดับหนึ่งค่ะ ไปกันใหญ่แล้วค่ะวงนี้นะคะ
ยืนยันว่าวาเลนไทน์เจอกัน
เจอกันเจอดอกไม้แน่ค่ะค่ะ
กับพี่ดิวได้ติดตาม ตอนเข้าของพี่เขาเป็นยังไง
ข่าว อ๋อเห็นแต่ว่าหนูไม่ได้คุยกับพี่ดิวส่วนตัว
อ๋อ
เลยแต่ว่าก็คือได้ยินแบบคนพูดถึงอ่านในข่าวเฉยๆเลยค่ะใช่ไม่รู้เรื่อง
ได้มีโอกาสได้พบได้เจอกับพี่เขาบ้างไหมก่อนหน้านี้
โอ้ยไม่ได้เจอนานมากตั้งแต่ตอนแต่งงานนู่นเลยที่เจอล่าสุดเลยใช่
ข่าวไหมคะ
ตกใจก็คือเห็นค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้อ่านละเอียดขนาดนั้นนะแต่ว่าก็คือเห็นแบบคนพูดเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นกำลังใจให้
กับความสนิทสนมเรายังสนิทสนมกันอยู่เหมือนเดิมไหมอ่ะ
<laughs> อะไรนะคะ
ยังสนิทสนมกับเขาอยู่เหมือนเดิม
ก็คือถ้าเจอถ้าได้เจอถ้าได้คุยก็ให้กำลังใจค่ะแต่ว่าไม่ได้เจอเลยไม่ได้คุยคงไม่ได้ทักอะไรไป
จากการที่อ่านข่าวมามีการนั่นนู่นนี่แล้วก็ไปถึงเราที่สัมผัสได้ไม่มีการกระทำแบบนี้ที่เราเห็นเลย
ใช่ อืม
ความรู้สึกไหมเออ
ใช่ไหมคะ
คือตัวหนูว่าไม่ได้เจอเรื่องนี้กับตัวหรือไม่ได้อะไรเราก็เลยไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นที่เป็นแบบที่เขาพูดไหมใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่รู้เลยหนูเห็นแต่ในข่าวเหมือนกันใช่ค่ะไม่ได้ถามเลยคนรอบๆตัวก็เออเห็นแต่ในข่าวใช่
แต่ในเรื่องในก่อนหน้านี้แบบว่าความเขาเรียกความการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้มันมีโอกาสเป็นปัญหาแบบนี้ไหม
คือหนูไม่ได้สนิทหนูเห็นพี่ดิวตามข่าวตามอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมคะแต่ว่าหนูไม่ได้สนิทกับพี่เขาไม่ได้ไป hang out อะไรเราก็เลยจะไม่รู้ชีวิตส่วนตัวเขาเลยใช่
ก็คือไม่ได้เจอกันตั้งแต่แต่งงานแล้ว
ใช่ค่ะแต่ก็คือเป็นกำลังใจให้ใช่
ก็เป็นห่วง
ใช่ก็ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะปันปัน ซ้อมก่อนค่ะ ซ้อมไหม
ช่อแรกเลยนะคะเนี่ยดอกแรกเลย แต่ว่าถ้าเกิดส่งมาจริงขอเยอะกว่านี้นะคะ
อัดไปหรือเปล่า
ขอใหญ่กว่านี้
ถ้าส่งมาต้องได้ดีกว่านี้นะคะ
ขอใหญ่กว่านี้เยอะกว่านี้นะคะ
อะไรถ้ามันใหญ่กว่านี้เราจะแบบว่ายังไงเลื่อนสถานะให้เขาหรือว่ายังไง
ลงโซเชียลค่ะ
หรือแต้มแต้มแหวนแต้มสร้อยมาก็ได้อย่างนั้นเนอะ
อุ้ยไม่ติดเลยไม่ติดเลย
ไป
แขนว่างนะวันนั้นแขนว่าง
ไปเป็นค่ะเออมีเงินประกอบข่าว